อ่าวันนี้โอกาสดีครับนะตามคำเรียกร้องเลยนะครับคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่ามีที่ดินที่เขาใหญ่ไหมนะครับอ่าเหมาะสร้างบ้านนะครับ อ่าวันนี้ปอนมีมานำเสนอครับ และบริเวณนี้นะครับเป็นแยกนะครับบริเวณของแยกบ้านคลองดินดำนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งขวามือนะครับสามารถเชื่อมต่อไปถนนสายสามศูนย์สี่ขึ้นวังน้ำเขียวได้นะครับก็จะผ่านทอสคาน่านะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็คอนโดสวอนเลคนั่นเองนะครับส่วนที่เราขับมาเมื่อสักครู่นะครับเรามาจากแยกศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะฮะซึ่งมาถึงจุดนี้ก็ประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับแล้วก็จะผ่านปั๊มปตทนะครับตรงคลองด่านนะ ส่วนที่ดินแปลงนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายซอยนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับผม ซึ่งจากจุดนี้ไปถึงที่ดินนะครับก็จะมี จุดสังเกตก็คือ นะฮะหน้าผารีสอร์ทนั่นเองนะครับดูไม่ยากเลยนะครับเป็นทั้งรีสอร์ทที่พักแล้วก็ร้านกาแฟสุดชิคเลยนะฮะแล้วที่ดินแปลงนี้นะครับที่ดินสองแปลงนี้จะอยู่หลังหน้าผารีสอร์ทพอดีเลยนะครับเนี่ยมุ่งหน้าจากจุดนี้ไปเพียง หนึ่งกิโลเท่านั้นครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าผารีสอร์ทนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผมให้เลี้ยวขวาจากจุดนี้ไปได้เลยนะครับผม ก็จะมีป้ายอยู่หน้าโครงการนะครับ เลี้ยวมุ่งหน้าเข้าไป แล้วซอยเขาจะอยู่ซอยถัดไปนะครับ จาก ปากทางเข้ามานะครับคุณผู้ชมถ้าตรงไปจากจุดนี้ก็จะเป็นหน้าผารีสอร์ทแล้วนะฮะ ที่ดินสองแปลงนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับมุมนี้ อ้อมไปด้านหลังเล็กน้อยครับก็ถึงเลยนะครับ อยู่ข้างในนี่เองครับคุณผู้ชมไปครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ปอนจะนำเสนอวันนี้ครับ สังเกตว่าถนนด้านหน้าก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์เช่นกันนะครับจากมุมเสาไฟฟ้านี้ไปถึงมุมถัดไปด้านหลังอีกสองเสานั้นนะครับคุณผู้ชมหน้ากว้างเขาจะอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรครับส่วนความลึกอยู่ที่สี่สิบสามเมตรครับซึ่ง ที่ดินแปลงนี้เกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยทีเดียวสวยมากๆนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นถนน สาธารณประโยชน์เข้าด้านข้างเพราะฉะนั้นแปลงนี้จะเป็นแปลงมุมคุณผู้ชมครับ อ่าเนื้อที่ของเขาจะอยู่ที่หนึ่งไร่เจ็ดสิบห้าตารางวาครับ นะครับก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าตารางวานั่นเอง นะครับผม อ่า ราคาดีนะครับเป็นราคาที่ เช่นกันครับนะ ราคาจะอยู่ที่ตารางหนึ่งหมื่นบาทนะครับราคายกแปลงก็สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับคุณผู้ชม แปลงนี้เหมาะมากๆนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าคุณเจ้าของนะครับเขา อายุไม่มากครับแต่ทำงานบริษัทใหญ่นะครับอยู่ เอส ซี จี เธอมีที่ดิน สอง สองแห่งนะครับอีกแห่งหนึ่งจะอยู่ที่หัวหินนะครับก็เลยทางครอบครัวถนัดที่จะ ไปอยู่โทนนู้นนะครับโซนนู้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ชอบทะเลก็เลยต้องตามใจนะครับฉะนั้นแปลงนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นบ้านนะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์ ฉะนั้นถึงเวลาก็อาจจะต้องอยากบอกต่อนะครับปล่อยให้ ส่งต่อให้คุณผู้ชมที่ชอบเขาใหญ่นะครับซึ่ง ไม่ได้ด้อยไปกว่าที่ไหนเลยนะครับอากาศที่นี่นะครับโอโซนอันดับเจ็ดของโลก ไม่ต้องห่วงครับเหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศตอนนี้ปอนพาคุณผู้ชมมายืนอยู่กลางแปลงนะครับ มีก้อนหินอยู่หนึ่งก้อนนะครับใหญ่ๆตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดต้องการประดับนะครับก็เก็บไว้ได้นะเราก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นบ้านติดกันอยู่หลังนี้นะครับเขาจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ นะครับแล้วก็พื้นที่ติดกันตรงบริเวณนู้นก็จะคือดีออกซิเจนนะครับเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะครับอยู่ติดถนนนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับสะดวกที่จะออกแบบบ้านเองนะครับปอนว่าแปลงนี้ ค่อนข้างเหมาะนะครับค่อนข้างเหมาะแล้วก็ นะครับนี่เห็นไหมพื้นที่เหลือเลยสำหรับพื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆนะครับคุณผู้ชมอาจจะสร้างบ้านขนาด ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือนะครับ ส่วนแปลงติดกันที่เป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับ ปอนก็เพิ่งโอนให้คุณลูกค้าไปเมื่อ เดือนมกราที่ผ่านมานะครับ แปลงนั้นทำตลาดคู่กันนะครับซึ่งคุณลูกค้ามาชมแล้วก็คุยกันภายในห้านาทีก็ ยืดหยุ่นนิดหน่อยก็จบนะครับเพราะว่าต้องเรียนว่า ลูกค้าของปอนแต่ละท่านเขา ลงพื้นที่แล้วก็ศึกษาพิกัด ทำเลของเขาใหญ่ไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับนะ เขาจะทราบดีว่าราคาแบบนี้นะครับ ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท ราคายกแปลง สี่ล้านเจ็ดสิบห้า เนี่ยเหมาะมากๆนะครับสำหรับแปลงนี้สวยจริงๆแล้วก็ มีความเงียบสงบส่วนตัวนะครับ สังเกตว่าด้านหน้าแปลงก็ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าตรงนั้นจะมีวิวนะครับมีในส่วนของเงาของเขาใหญ่นะครับ ถ้าขึ้นบ้านสักสองชั้นก็เห็นแน่นอนนะครับเห็น วิวเขาใหญ่ชัดเจนนะ ศักยภาพของเขาก็ถนนสาธารณประโยชน์หน้าแปลงนะครับมีไฟฟ้า มีน้ำประปาของทางโครงการจัดสรรไว้ให้นะครับหรือคุณผู้ชมจะ ขุดน้ำบาดาลแล้วก็สต็อกน้ำไว้ในถัง ก็สามารถทำได้ครับนะเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเขาใหญ่ นะเอาละครับก็ขออนุญาตฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับฝากพิจารณาถ้าท่านใดเดินทางมาไม่ถูก นะครับก็โทรสอบถามปอนได้เบื้องต้นนะเดี๋ยวปอนจะทิ้งลิงก์พิกัดของ Google Map ไว้ให้ด้วยนะฮะ ก็หลักโฉนดชัดเจนนะครับมุมนี้เป็น มุมหลักโฉนดที่ติดกันกับเพื่อนบ้านนะ ครบถ้วนครับเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงพร้อมโอนครับคุณผู้ชมครับ เงียบสงบส่วนตัวอากาศดีนะครับแล้วก็ใกล้แหล่งชุมชนนะครับไม่เปลี่ยว เหมาะครับคุณผู้ชมถ้าท่านใดมองหานะฮะ ที่ดินแบบนี้ไม่ต้องไปไกลนะครับอยู่โซนหมูสี ครบหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับนะ เอาละครับคุณผู้ชมก็ต้องขอตัวนะครับ ต้องขอตัวคุณผู้ชม เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะครับ ขออนุญาตฝากบ้านแล้วก็ที่ดินนะครับ โคราชแล้วก็เขาใหญ่ไปด้วย นะครับผม ขอให้คุณผู้ชมสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีความสุขครับ พบกันที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราปอนไปแล้วนะ สวัสดีครับ